อุณหภูมิความขัดแย้งจากการปะทะกันระหว่างกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมากับกองกำลังกลุ่มต่อต้าน ในจังหวัดเมียวดีมีสัญญาณที่ดูเหมือนจะเบาบางลงนะครับขณะที่หน่วยงานด้านความมั่นคงประเมินว่าตอนนี้น่าจะอยู่ในช่วงเวลาของการหยุดยิงและรอขั้นตอนการเจรจา คุณนริศรา คินิมานติดตามสถานการณ์อยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับคุณนริศราเชิญครับ
ค่ะคุณพงศทัศน์คะล่าสุดนะคะแม้มีการประเมินจากหน่วยงานด้านความมั่นคงว่าตอนนี้ น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของการหยุดยิงนะคะแต่ว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงนั้นก็ยังคงจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะเพราะว่าในการข่าวด้านของหน่วยงานความมั่นคงก็พบว่ามีการเคลื่อนของกองกำลังในบางจุดนะคะล่าสุดมีการประทะกันค่ะสำหรับฝ่ายต่อต้านกับกองทัพรัฐบาลทหารบริเวณจุดที่ไม่ไกลจากจังหวัดเมียวดีประมาณ30 กิโลเมตรไปดูภาพพร้อมๆกันนะคะ นี่เป็นภาพที่ฝ่ายต่อต้านทหารเมียนมา ระบุนะคะว่าทหารเมียนมากองพลที่ 55 จากรัฐคัชชินได้รับคำสั่งให้เข้าไปช่วยเหลือทหารแตกทัพในเมียวดีถูกโจมตีระหว่างทาง บริเวณบ้านตาด่านตองชุนห่างจากชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากประมาณ 30 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะบนถนนสายเอเชียเมียวดีกอกะเร็กทหารเมียนมาได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตหลายคนนะคะมีรถได้รับความเสียหายรวมถึงอาวุธบางส่วนนั้นถูกยึดด้วยค่ะ สำหรับความพยายามในการสกัดกั้นไม่ให้หน่วยกำลังเสริมของกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาเข้ามาในพื้นที่เมียวดีนะคะเนื่องจากณขณะนี้ค่ะคุณพงศทัศน์คะบริเวณของสะพานมิตรภาพชายแดนไทยเมียนมาแห่งที่2นะคะมีกำลังพลของกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาที่แตกทัพจากฐานปฏิบัติการที่275หรือว่าฐานผาซองถูกยึดได้เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะคะมาอยู่ประมาณ100นายด้วยกันค่ะเขากังวลค่ะว่าถ้ากองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาซึ่งเป็นกำลังเสริมมาจากหน่วยอื่นๆนะคะผ่านพื้นที่กอกะเร็กเข้ามาเมียวดีได้แล้วก็จะมาสมทบกับทหารที่แตกทัพที่อยู่บริเวณของเมียวดีที่ถอยร่นออกมาแล้วก็รอกำลังเสริมเนี่ยอีกประมาณ 100-200 นายถ้ามารวมกันได้นะคะขนาดของกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาในพื้นที่จังหวัดเมียวดีก็จะค่อนข้างใหญ่แล้วก็อาจจะทำให้สถานการณ์บานปลายด้วยค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะล่าสุดที่ดิฉันได้สังเกตการณ์นะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงประมาณ 9 นาฬิกาค่ะคุณผู้ชมคุณพงศทัศน์คะจนถึงณขณะนี้ยังไม่พบว่ามีการปะทะด้วยอาวุธหนักแต่อย่างใดนะคะมีเสียงปืนดังขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นด้วยเหตุนี้ค่ะทำให้ผู้หนีภัยการสู้รบนะคะที่ข้ามแดนมาทางริมแม่น้ำเมยนะคะก็ข้ามกลับไปยังจังหวัดเมียวดีค่ะทำให้ณขณะนี้มีผู้หนีภัยการสู้รบที่ยังอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยที่ไทยจัดเตรียมไว้ให้2จุดหลักๆสำคัญนะคะก็คือพื้นที่อำเภอแม่สอด1จุดค่ะคือบริเวณท่าทรายรุจิรานะคะจากที่เมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาเข้ามาประมาณ 2,018 คนณขณะนี้ตัวเลขล่าสุดที่มีการอัปเดตกับผู้สื่อข่าวนะคะในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นอยู่ที่ 906 คนค่ะส่วนอีกหนึ่งจุดนะคะคือที่อำเภออุ้มผางค่ะที่บ้านนาหลวงนะคะเป็นจุดพื้นที่ปลอดภัยเช่นกันเข้ามา77คนตอนนี้ก็ยังเหลือ77คนเท่าเดิมค่ะส่วนสถานการณ์ที่บริเวณชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1เมื่อวานนี้ได้ปิดทำการทางฝั่งจังหวัดเมียวดีนะคะโดยระบุว่าระบบคอมพิวเตอร์ขัดข้องวันนี้ได้เปิดใช้บริการตามปกติเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะผู้สื่อข่าวของเรานะคะได้พูดคุยกับคนไทยกลุ่มแรกค่ะที่เดินทางข้ามจากจังหวัดเมียวดีเข้ามาที่อำเภอแม่สอดของไทยนะคะก็ระบุว่าสถานการณ์ทางด้านของฝั่งเมียนมาหรือว่าเมียวดีที่เขาอยู่ณขณะนี้ยังไม่พบความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะโดยเขาข้ามฝั่งมาเพื่อที่จะมาทำหนังสือข้ามแดนกลับไปอีกเพราะว่าทำงานในบ่อนคาสิโนในพื้นที่ของจังหวัดเมียวดีไปฟังเสียงพร้อมๆกันค่ะ
ก็จะกลับครับแต่ก็มันสถานการณ์มันไม่ได้รุนแรงอะไรเท่าไหร่ จากตรงนั้นก็เลย มองว่าวันนี้ border pass มันหมดอายุพอดีครับก็เลยกลับข้ามวันนี้ครับผม
สำหรับการข้ามแดนจากเมียวดีมายังฝั่งไทยสำหรับชาวต่างชาตินะคะที่ด่านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากณขณะนี้สามารถใช้ได้เพียงบัตรข้ามแดนชั่วคราวหรือว่าบัตรผ่านแดนชั่วคราวเท่านั้นนะคะแต่ว่าพาสปอร์ตนั้นไม่สามารถใช้ได้มาช่วงระยะหนึ่งแล้วนะคะจากเหตุสู้รบที่เกิดขึ้นค่ะโดยสามารถอยู่ในประเทศไทยนะคะสำหรับชาวต่างชาติรวมถึงชาวเมียนมาได้ประมาณ7วันค่ะแต่ว่าถ้าใครเป็นคนจังหวัดเมียวดีมีทะเบียนบ้านมายื่นเรื่องชัดเจนนะคะก็สามารถอยู่ยาวได้ประมาณ14วันด้วยกันค่ะขณะเดียวกันนะคะสำหรับสถานการณ์การรับมือหากมีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นล่าสุดนะคะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เดินทางมาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อมารับฟังปัญหารวมถึงมาตรวจดูในเรื่องของการรับมือกับเหตุการณ์สู้รบในช่วงวันที่ 20 ที่ผ่านมานะคะมีการประชุมร่วมกับแพทย์สสจ.จังหวัดรวมถึงโรงพยาบาลอำเภอแม่สอดจังหวัดตากด้วยนะคะเบื้องต้นทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขระบุนะคะว่าณขณะนี้จากการประเมินสถานการณ์ยังคงรับมือได้อยู่นะคะแล้วก็เชื่อว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นค่ะขณะเดียวกันณขณะนี้นะคะมีตัวเลขที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแม่สอดอยู่ที่82คนค่ะแบ่งเป็นผู้ป่วย ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะและได้ผ่าตัดไปแล้วประมาณ29คนค่ะส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นแล้วก็รอการผ่าตัดอีกประมาณ3คนค่ะรวมถึงอีกประมาณ113คนนะคะกระจายอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆที่เป็นโรงพยาบาลพันธมิตรไปดูแผนการรับมือหลังจากนี้ค่ะหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะ
ระดับที่1เนี่ยจะเป็น แผนรองรับเฉพาะในพื้นที่โรงพยาบาลนะครับในโรงพยาบาลถ้าเราสามารถบริหารจัดการได้จบภายในโรงพยาบาลเนี่ยเราเรียกว่าแผนระดับหนึ่ง ถ้าจำเป็นต้องอาศัย ทรัพยากรบุคลากรภายในจังหวัดร่วมกันนะครับ สามารถจัดการได้โดยส่วนใหญ่ผู้ป่วยเนี่ยจะไม่เกิน40ไม่เกิน60คนนะครับก็เป็นระดับ2แต่ถ้ามีผู้ป่วยเกินระดับ3ไปแล้วจำเป็นต้องใช้ ทรัพยากรโดยรวมแล้วออกมาจากนอกเขตด้วยและมีต้องเปิดโรงพยาบาลสนามอันนี้เราเรียกแผนระดับ3ซึ่งขณะนี้ยังไม่ถึงนะครับอันนี้คือการเตรียมความพร้อม
ค่ะคุณพงศทัศน์คุณผู้ชมคะแม้อุณหภูมิความขัดแย้งในพื้นที่จังหวัดเมียวดีจะลดลงนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไปคือยังต้องจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอยู่ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะรองนายกรัฐมนตรีทั้งสองคนนะคะคือนายปานปรี พหิทธานุกรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศรวมถึงนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะก็จะเดินทางมาดูแลสถานการณ์แล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากด้วยนะคะจาก เมื่อวานนี้นะคะมีกำหนดการว่าทางนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินจะเดินทางมาติดตามสถานการณ์แต่ว่าได้มีการเปลี่ยนในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาค่ะ
ขอบคุณคุณนริศรานะครับคุณนริศราก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์บริเวณอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับนี่เป็นสถานการณ์ที่ทางการไทยก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะว่าเมียนมากับไทยมีพรมแดนติดต่อกันไม่ต่ำกว่า 2,000 กิโลเมตรด้วยครับ